คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับ หวยรัฐบาลไทยนะครับในงวดประจำวันอาทิตย์ ที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับกับเลขธูปปู่นะครับเลขธูปปู่สังขละนะครับ เจ้าอาวาสวัดสังขละนะครับผม นะครับที่แอดคิมเคยพามานะครับก็ให้โชคเข้าบ่อยนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยู่อยากจะชมเลขธูปแนวทางนะครับ แอดก็พามาแล้วนะครับก็จะให้ปู่ขอโชคให้นะครับหลังจากที่แอดคิมไม่ได้มานานนะครับก็ไป รับชมนะครับพร้อมกันเลยนะครับผม นมัสการหลวงพ่อ ครับผมนะครับก็จะพามาขอโชคนะครับเลขธูปนะครับกับปู่นะครับปู่สังขะนะครับก็เคย ให้โชคนะครับบ่อยอยู่นะครับสำหรับเลขที่ปู่ชอบในใจนะครับเดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปนะครับก็ชมเลขธูปก่อนก็แล้วกันนะครับมีจุดปู่จุดขอโชคให้พรุ่งนี้นะครับโค้งสุดท้าย นะครับเผื่อมีโชคด้วยกันนะครับเพราะว่า แอดคิมก็เคยพามาหลายครั้งอยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้มานะครับ มีโอกาสว่างแอดคิมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องมาขอโชคนะครับก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับผม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ธัมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะกนะมะการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เพ่งปาปิปะปะหารือรือ ตติยปีเพ่งเพ่งปะปะหารือรือตติยปีเพ่งเพ่งปะปะหารือรือ อืม อืม ที่
ครับผมปู่ก็จุดให้แล้วนะครับรอนะครับรอเลขธูปนะครับให้สุดซะก่อน
อืม
นะครับ สำหรับเลขนะครับผมที่ปู่ชอบวันนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ปู่เขียนให้นะครับสำหรับพี่น้องที่อยากได้ ตัวเลขแนวทางนะครับก็รอชมพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็มาชมนะครับกับเลขแนวทางนะครับที่ปู่ นิมิตหรือว่าชอบนะครับผมใน งวดประจำที่สิบหกนะครับโค้งสุดท้ายนะครับได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์มานะครับ เอ็กซ์ คิงก็มีโอกาสได้แวะมานะครับตามนี้นะครับก็ตาใครตามมันนะครับ เผื่อมีโชคกับปู่นะครับหรือว่าหลวงปู่ของเรานะครับ
ไปกลับนะ
สามตัวนะครับขอสามมีสามตัวไหมครับ
สามมันต้องมีศูนย์ด้วย
อ๋อไปกลับนะครับไปกลับนะครับผม เดี๋ยวจะทวนให้อีกรอบ
สามตัวจะเป็น ที่ชอบดู
ครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับตัวเลขจากปู่สังขะนะครับผมถ้าชอบนะครับผมนะครับเด่นอยู่ที่เก้านะครับรองแปดนะครับก็จะมีสี่ แปด ห้า แปด สี่ เก้า ห้า เก้าไปกลับนะครับปู่บอกว่าให้ไปกลับด้วยนะครับ สามตัวก็จะมีสองคู่นะครับติดศูนย์ไว้ด้วยนะครับก็ระวังห้าศูนย์เก้า ห้าศูนย์แปดนะครับตามนี้นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง นะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับชอบค่อยตามนะครับตาใครตามมันนะครับสำหรับเลขธูปปู่ นะครับเห็นเป็นตัวไหนก็จดไว้แคปไว้นะครับ อ่าห้ากับสามกับห้านี่ก็ตัวเดียวกันนะครับห้าแปดก็สวยนะครับน่าจะตรงกับอ่า น่าจะตรงกับอ่า แนวทางปู่นะครับมีมีติดหรือเปล่าห้าแปดนะสวยนะครับเลขห้าก็สวย นะครับสำหรับ แนวทางของแอดนะครับเลขนี้ชอบห้ามาก นะครับก็อย่าลืมเป็นอ่าสอง สอง สามก็จะเป็นสองแปดนะครับหรือว่าสองห้านะครับหรือว่าเป็นแปดห้านะครับอย่าลืมกลับ นะครับตามนี้นะครับสำหรับเลขธูปปู่สังขะนะครับผม แอดก็นำมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับเลขนะครับอ่าธูปนะครับเลขธูป อ่า เลขธูปนะครับ หลวงปู่นะครับก็ จดไว้แคปไว้นะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาใหม่ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กาดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ